สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายสิพามาถนอมอาหารค่ะ ช่วงที่อยู่บ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาจากเดอะมอลล์ของทุกอย่างอาหารสดค่ะ มันจะมีหมูสับหมูบด <laughs> มีหมูบดแล้วก็มีกระดูกหมูค่ะพี่น้องนี่เพิ่งซื้อมาน่ะแล้วยายสิมาใส่ถุง แบ่งใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงนี่ค่ะถนอมเยอะเลยค่ะซื้อมาอย่างละโลละโลค่ะยายสิพามาถนอมอาหารค่ะพี่น้องถนอมอาหารสดเนาะค่ะ นี่ค่ะมีไก่ ไก่นี่แต่ว่าเพิ่นแบ่งมาแล้ว แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันถุงใหญ่ เวลายายเอามาใส่เนาะมันจะใส่บ่แบบว่าจังใดล่ะมันเยอะเกินไปยายจะมาแบ่งค่ะ แบ่งใส่ถุงเล็กๆไว้เนาะค่ะอย่างละ 5-6 ชิ้นเนาะค่ะมันใหญ่เกินไปเนาะจ้ะนี่จ้ะยายสิมาแบ่งมื้อนี้ตอนบ่ายๆมาพอกันค่ะพี่น้องก็บ่มีหยังดอกจ้ะ นี่ค่ะสิมาถนอมอาหารสด ถนอมอาหารสดไว้กินนะคะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านทำอาหารทำกับข้าวนะคะ ก่อนอื่นยายก็สิขออนุญาตล้าง ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ามันเหนียว เนื้อไก่ต้องใส่นี่ล้างก่อนค่ะ ปีกไก่ค่ะบ่แม่นเนื้อไก่มีทั้งปีกทั้งเนื้อล่ะค่ะบ่ผิด <laughs> อันนี้ปีกค่ะ อันนี้ปีกไก่ ยายสิมาล้าง ให้มันสะอาดสะอาดแล้วยายก็สิแบ่งใส่ถุงเล็กๆ ไว้ ประกอบอาหารเนาะค่ะ ให้มันได้เก็บไว้ให้มันนานนานๆคือว่าเนาะเก็บใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ เดี๋ยวยายขอล้างกันนิดนึงค่ะพี่น้อง ล้างน้ำเปล่าเท่านี้แหละค่ะเพราะบ้าน ของทุกอย่างเนาะเขาซื้อมาเขาก็ต้องล้างซะก่อนเนาะจ้ะ หลังจากเขาล้างเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะเปิดน้ำใส่ซาซา นี่นะคะเดี๋ยวกันเด้อ ขอกระมังมาลองก่อน นี่ค่ะ นี่บักหลายหนึ่งเนี่ยค่ะ ซื้อมาอย่างละโลละโล หลาย มีทั้งกระดูกหมู กระดูกหมูก็เยอะค่ะ แล้วก็มีเนื้อหมูด้วยค่ะ แล้วก็มีหมูสับ หมูสับนี่ก็หลายค่ะพี่น้อง อยู่ในครัวนี่นะคะ มันบ่ได้ไปทางใด คุณน่ะ หลายค่ะ อย่างละโลละโล ยายสิมาถนอมไว้ ใส่ถุง แบ่งใส่ถุงนะคะ แบ่งใส่ถุงถนอมไว้ทำอาหารเนาะค่ะ นี่ใส่ถุงประมาณนี้ ยายสิใส่อย่างละ มันจะมีน่อง น่องใหญ่พร้อม หนึ่ง สอง ยายก็สิกะเอาละค่ะ บ่ฮู้ว่ามันสิได้จักน่องเนาะ สาม นี่ค่ะ สี่ ห้า ใส่หกน่องค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถุงละหก แบ่งไว้ แบ่งเวลาเฮามาเฮ็ดกินเนาะค่ะ มันสิได้สะดวกสบาย <laughs> คือสะดวก ความสะดวกของเฮา อันนี้อาจสิประมาณใส่หลายชิ้นแหน่อยู่ค่ะ ยายก็สิกะเอาเนาะจ้ะ ใส่อย่างละ 10 ถุงละ 10 นี่นะคะ กะเอา ใส่ถุงละ 10 ละ 10 เดี๋ยวยายสิไปใส่ช่องฟรีซไว้ บ่แล้วจักเทื่อแล้วค่ะ มื้อนี้อยู่ในห้องครัวนี่ล่ะ <laughs> ใช้ชีวิตอยู่ห้องครัว อย่างละถุงละ 10 เนาะค่ะ นับกันได้ยายก็ได้ ลงหน้าลงหลังเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ 10 ชิ้น ไว้ทำหมัก หมักอบ อบใส่หม้อ ทอดไร้น้ำมันเนาะค่ะ แซ่บ สี่ หก แปด เก้า 10 บ่ค่ะพี่น้อง นับถืกก่อนนี่ ลงหน้าลงหลังได้ยายก็ได้ โอ้ยเนาะ บ่มีหยังหรอกค่ะ คลิปนี้ก็ได้ พามาถนอมอาหาร ถนอมอาหารสด ใส่ถุง แพ็คๆ ไว้ ยายสิไปใส่ช่องฟรีซ มันสิได้สะดวก เวลาเฮาเฮ็ดนำมาปรุงอาหารเนาะค่ะเนาะ คือความสะดวกของเฮา แบบว่าคันเฮาหยิบมาเทื่อละหลายๆ มันก็สิแบบว่าของสิบ่สดเนาะจ้ะ อันนี้คือถนอมไว้ ของสิสดค่ะ อยู่ได้เป็นเดือนค่ะพี่น้อง ของสดอีหลี ถ้าเฮาเฮ็ดแนวนี้ไว้นะ นี่ค่ะ มันสิสด ของใหม่และสด รสชาติก็คือเก่าค่ะ เพราะว่าชีวิตในกรุงเทพฯ เฮาต้องเฮ็ดแนวนี้เนาะพี่น้อง แบบว่าเฮาสิไปซื้อดุซื้อบ่อยก็บ่ได้ เราต้องมาฟิตไว้ บ้านเฮานั่นถ้าสมมุติว่าสิกินเนาะก็จั่งซื้อ แต่ว่าในกรุงเทพนี่บ่แม่นเด้อค่ะ นี่ค่ะเราต้อง ถนอมถนอมไว้แบ่ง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 ไว้ไปใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง หลายค่ะหลายอันหลายอย่างหลายแนวอยู่นี่พุ่นนะยายต้องล้างต้องเก็บอีกค่ะต้องไปใส่ตู้เย็นค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอก <laughs> มาถนอมอาหารสดไว้ถ้าปรุงเนาะพี่น้องเพื่อความสะดวกของเฮาจ้ายายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย